วิถีชาวบ้านนะครับพี่น้องครับวิถีอีสานนะครับหาอยู่หากินครับพี่น้องครับว่านแหครับมื้อนี้ นี่ครับริมถนน 221 ถนนสายศรีสะเกษกันทรลักษ์นะครับเขต อำเภอพยุห์กับอำเภอศรีรัตนะครับอ่ะมารอลุ้นกันครับพี่น้องครับ ป้าบไปแล้วโอ้ว่านแหแตกดีครับ
เล่าวานแหนี่ แหเรามันสิขอดอยู่หันมันสิตกแต่ปลาหลดเลย
เออ งามงามแล้วว่านแหแตกดีครับอ้าวทั้งพุ่นกับว่านคือกันครับป้าบมาแล้วเอาละ สามปากลงไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันเด้อครับพี่น้องครับบานนี้ น้ำก็ไหลผุนแล้วทั้งผุนไหลแห้งครับพี่น้องครับน้ำไหลตาดตาดเลยครับพี่น้องพุ่น มาเบิ่งทั้งนี้กันครับพี่น้องครับ มารอลุ้นกันครับพี่น้องครับ ตานี่เป็นจังได ห้าวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับห้าวขึ้นมาแล้วพุ่นทั้งพุ่นกับห้าวคือกันครับพี่น้องพุ่น ฟังตรงขามกับห้าวคือกันนะครับ ทั้งพุ่นขึ้นมาก่อนแล้วพุ่นพี่น้องทั้งพุ่น เป็นจังไดครับ โอ้ปลาหลดอีกแล้วโอ้ปลาหลดใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้เจ้านี่หมันตะปลาหลดเนาะโอ้ตัวบักใหญ่เลย พี่น้องปลาหลดตัวบักใหญ่เลยครับนี่ ใส่กำลังงามๆเนาะ โอ้แดดเดียวทอดกินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับนี่แหละของแซ่บบ้านเฮาครับพี่น้อง แน่นอนแน่นอนเลยครับพี่น้องครับหมานครับ ปลาหลดอีกแล้วครับหมานแห้งครับ โอ้แน่นอนแน่นอนหมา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 นสุดยอดสุดยอด โอ้หมานหมานครับ เอาไปเบิ่งพ่อใหญ่เฮาทั้งพุ่นไปจังไดพุ่นพ่อใหญ่ก็เอาขึ้นมาคือกัน โอ้หมานครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ